พวกเรา
HPT
Happy
Time
นี่ค่ะ พามาเที่ยวณปทุมคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะเดี๋ยวไปหาโต๊ะก่อน ถึงด้านนอกนะคะ ก่อนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะก่อนจ้า นี่ ยักษ์เขียวไปเลยยักษ์เขียว ยักษ์เขียวเดินขึ้นไปเลย ซื้อตั๋วรถไฟตรงนี้นะคะ 60 บาทนี่เลย
จะบ้านไป
คาเฟ่รถไฟ วันนี้ทันเดอร์มาเที่ยวมาขี่รถไฟใช่ไหมโอ้ย เป็นตัวอะไรวันนี้เป็นตัวอะไร ว้าว โอ้วันนี้มาวันหยุดคนเยอะค่ะ คนเยอะค่ะ ขอไปถ่ายรูปก่อนนะนี่ตรงนี้ตรงเป็นทุ่งนาเลย วันนี้มาแดดไม่จัดมากแต่ก็มีแดดอยู่นะแต่บอกวันนี้คนเยอะให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ แต่ลมดีอ่ะไม่อบอ้าวมาก จุดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นรถไฟนะคะ เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว อากาศดีไหมคะเปอร์
นะครับช่วงลมแรง
ลมดี ลมดีลมแรงเนาะแดดร้อนโอ้รถไฟมาปุ้นๆคนถ่ายรูปเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเซลฟี่กันเนาะ พอตี้ระวังรถไฟค่ะ รถไฟมาพอดีเลยนะคะ เราอยู่ณปทุมตรงนี้ก็คือ เรามาจากที่ไหนมาจากไหว้พระที่แปะโลงสีชายไปไหว้ขอพรกันมาแล้ววันนี้วันหยุดก็มานั่งมาเลี้ยวมานิดเดียวเองเนาะคือประมาณ10
แปะลงสี
นาทีถึงอ่ะ ไม่ไกลนะคะ ก็แดดจัดขึ้นมาเลย ถ่ายรูปน่ารัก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 โอ้ ก็ต้องมาถ่ายรูปอ่ะเนาะแต่วันนี้มาแดดยังจ้าอยู่ ไปจูงกันไปนะคะ จะลงไปตรงนี้ค่ะ เป็นคันนาเฮ้ยเป็นคันนาได้ไหมเป็นแคร่เป็นคันนาเดินไปตรงนี้อ่ะค่อยๆลง ค่อยๆลงสูงอยู่เด้อนี่สูงอยู่นะอ่ะค่อยๆไปไปไปเป็นขบวนไปไปเป็นขบวน อ่ะไป อ่ะ ก็เดิน <laughs> เดินไปลุ้นไปกลัวไปแล้วก็จะมีเสียงปุ้นๆของรถไฟนี่เขาก็จะนั่งแบบนี้ เดี๋ยวตอนนั่งก็จะพาชมวิวไปด้วยนะครับ อ่ะไป มีทางเดินตรงไหนอีก ด้านนอกมีที่นั่งนะคะ แต่ว่าเต็มนะคะ เราเลือกนั่งเป็นตรงด้านในตรงนู้นค่ะ รถไฟไปแบบนี้เราจะวิ่งด้วยกัน2 รอบจ้า ลมเย็นดีจังเลย เปิดเวทีตรงนี้แล้ว เปิดเวทีตรงนี้แล้ว เต้นเลยเพอร์ตี้เต้นเลย มองนานๆแล้ว มองนานๆ <laughs> เขิน น้องกลัวเอาคุณพี่พาไป
เราเดินตามพี่ครับ ระวังตกนะตก
เออเออเออ <laughs> เดินไม่ดีก็ระวังตกน้ำนะคะ นี่น้ำกำลังชุ่มๆเลย ถ่ายรูปค่ะ ระหว่างรออาหารนะคะ ก็ อย่างเนี้ยค่ะ มาถ่ายรูปอย่างเดียวเลยก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ถ่ายรูปไปก่อน ทานอาหารเสร็จแล้วค่อยมานั่งรถไฟอยู่ติดริมถนนนะคะ ก็จะจอดรถตรงนี้ค่ะริมถนนแบบนี้ อ้าวคราวนี้ผู้นำช้านะคะ ผู้นำช้ายักษ์เขียวไม่ต้องกลัว โอ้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  กลัวไหมทันเดอร์กลัวไหม ไม่กลัวหรอก กลัวไหม ทุ่งนาต้นตาลนะคะพับเปอร์ต้นตาลน่ากลัวไหมมาดูท้องฟ้าวันนี้ดิ โอ้โห ท้องฟ้าวันนี้ก็สยิวกิ้ว จุดรอนั่งรถไฟนะคะ ตรงนี้ นี่สั่งเฟรนช์ฟรายมากินจิ้มชีสด้วยนะคะ มากินรองท้องก่อนเป็นไง สั่งก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ค่ะ พิซซ่าค่ะ
อยากจะบอกเลยนะว่าชีสยืดมาก
ชีสยืดใช่ไหมโอเค เติมพลังนะคะไปกินเฟรนช์ฟรายเติมพลัง ดูยืดดูชีสยืดดูชีสยืดโอ้โหเลิศ งามงามงามโอ้โห ทนไม่ไหวแล้วอยากไปนั่งรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปนั่งรถไฟกันแล้วนะคะ แดดร้อนด้วยแต่เขามีร่มให้ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วค่ะ ไปเลยไหมไปเลยไหมโอเค
รถไฟออกแล้วปูนปูนกำลังออกไปแล้วค่ะโอ้โหตอนนี้คือไม่ต้องกางร่มแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวจะพาชมรอบๆเลยนะคะ
ทันเดอร์ครับทันเดอร์ครับจ๊ะเอ๋สนุกไหมอยู่รถไฟวิ่งเร็ว อันนี้เราจะเข้ารอบที่2แล้วนะครับ รถไฟชึกชึกชักชักรถชึกชักชักเราอยู่ที่คาเฟ่ณปทุม <laughs> อันนี้พับเปอร์นั่งอยู่ข้างหน้าเลย ทันเดอร์ bye bye สิ bye bye
บ๊ายบา ย
ลูกชอบไหมครับ ชอบใช่ไหม ไปต่อเลย
พลังงานมาแล้ว
นี่ไงรถไฟเร็วเลยเนาะเร็วเลยใช่ไหมพี่เขาขับเร็วจังเลย โอ้อากาศดีมาก มีเด็กๆวิ่งเล่นด้วย รถไฟต้นตาลต้นไม้สูงมาก
อากาศดีมากครับ ดูทุ่งหญ้าสิครับ
เนาะแล้วเขากำลังแบบเขียวๆเลยนะคะ อากาศดีจริงๆทันเดอร์หันมา bye bye หน่อย <laughs> ลูกชอบนะคะ เพราะอยากมานานแล้ว นะคะ จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ ที่นั่งของที่ร้านค้าเขาก็มาถึงตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้เลยข้างนอกเลยก็ใครออกจากมานั่งไกลๆเลยนั่งแบบว่านั่งใช่นั่งกลางทุ่งนาชมวิว
หนูชอบมากเลยค่ะที่นี่มัน
ชอบมากมัน
ชอบมากเลยค่ะ
เย็นดีไหมอากาศดีไหม
สวัสดีค่ะ
อยากมาอีกไหม
อารมณ์ดีมากค่ะ
อารมณ์ดีมากเลยเนาะ
อยากมาอีกมากเลยค่ะ
อยากมาอีกมากเลยค่ะ โอ้ยเซล ก่อนกลับบ้านหน่อยนะคะ เท่มากเลยไหนทันได้ยิ้มหวานยิ้มหวานโอเค
ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้พวกเรามารีวิวที่ณปทุมคาเฟ่นะครับ
ปทุมคาเฟ่นะคะ
ณปทุมคาเฟ่นะครับ ที่นี่ดีมากรถไฟมีรถไฟเก็บนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกนะคะตาแป้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บอกว่าอะไรนะครับ กดอะไร
กดติดตามมาไอ้เจ้า
กดติด
ตูตูตาแป้
นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทันเดอร์ด้วยครับ พูดสิ
กดติดตามมาจะเจอตา
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย